สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเราทีม
พวกเราทีมบี เอ เค
ผมนายชัชวัฒน์บุตรเบ้า
ผมนายปุญญพัฒน์คามสูงเนิน
ผมนายณชา อุ่นจิติ พวกเราทั้งสามคนกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนบ่อพลอยรัชดาภิเษกจังหวัดกาญจนบุรีครับ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอนวัตกรรมไม้เท้าเซ็นเซอร์ครับ ในปัจจุบันผู้มีปัญหาทางด้านสายตา มีความลำบากและอุปสรรคในการเดินทางอย่างมาก เช่น การเดินชนกำแพง การเดินตกหลุม เป็นต้น
จากผังปัญหาที่พวกเราได้สำรวจว่าทำไมผู้พิการทางสายตาจึงต้องพึ่งพาคนอื่น พวกเราได้เลือกปัญหาเกี่ยวกับผู้พิการทางสายตา ที่ไม่มีรายได้เป็นของตนเอง เนื่องจากเคลื่อนไหวร่างกายได้ไม่สะดวก ด้วยเหตุนี้พวกเราจึงคิดค้นนวัตกรรมไม้เท้าเซ็นเซอร์ขึ้นมา เพื่อช่วยในการนำทางหรือใช้ชีวิตประจำวันได้สะดวกมากยิ่งขึ้น หลักการใช้งานของไม้เท้าเซ็นเซอร์นะครับ เมื่อเซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุที่อยู่ในระยะของมันในระยะประมาณ หนึ่งร้อยเซนติเมตรครับ มันจะเกิดเสียงดังและสั่นขึ้นครับผม เดี๋ยวผมจะทดลองใช้งานให้ดูครับ
หากนำไปใช้งานจริง ควรเปลี่ยนเซ็นเซอร์ที่มีความสามารถในการตรวจจับวัตถุที่ไกลและกว้างขึ้น เพื่อป้องกันการสับสนทิศทางของการแจ้งเตือน ควรเปลี่ยนมอเตอร์แบบสั่นอีกสองตัวในการแจ้งเตือนทิศทางด้านหน้า